แต่นี่คือ G วิลเลี่ยม ยิงข้าทำไมเจ้าจะมาเอางานทดลองของข้าไปใช่ไหม เฮ้อโอ้โหมันแกว่งอ้อมทิศทางเลยเฮ้ย เสียงดังอีกแล้ว เอ้ย รอบนี้ฮะรอบนี้ โอ้โห ผมชอบจริงเลยปืนไฟ ผมดีโค้ดก็ได้วะ ฮ่าฮ่า เอาเฮ้ย ทำไมดีโค้ดไม่ได้อ่ะ กล่องนั้นก็ไม่ได้กล่องนี้ก็ไม่ได้ มันเป็นแพ้ใจ เว้ย เออเคยผ่านมารอบแรกแล้วรอบสองจะง่ายแล้วฮะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ มีสามกับสี่ครับผมเอาไปไว้ตัวหน้าก่อน มีสามกับสี่ห้าหก เจ็ด อ๋อมีสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมสลับตำแหน่งกันอยู่นะฮะ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ นี่ฮะสามนะ อันนี้ห้าใช่ไหมสามสี่ ห้าหกอันนี้เจ็ดแล้ว โอ้โห ถูกต้องถั่วต้ม หรือว่าเราต้องยืนใกล้ๆหลอดไฟวะ โอ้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  อ๋อยิงให้มันสตัน เข้าได้แล้วไปฮะ บอสของวันนี้เราจะเจอกับบอส ชีวิลเลียมหรือเปล่า ฮัลโหลเพื่อนๆฮัลโหลเพื่อนๆ G วิลเลียมใช่ไหม คือวันนี้ผมสบายมากเลยเพราะว่า เพื่อนเราโหดมากเลยทีเดียว มาละโหปลาเกาะตรงกลางเลย G วิลเลียมจงออกมา อยู่ไหน เรียกผิดคนเปล่าวะ นั่นไงฮะ นั่นคือ G วิลเลียมนะ ย โอ้ยมันดุอ่ะ เฮ้ยมันมันดุกว่าไอ้ ไอ้อะไรนะ The Exec The Executioner อะไรสักอย่างเลยอะไอ้ที่ถือขวานอะ แต่นี่คือ G วิลเลี่ยม ยิงข้าทำไมเจ้าจะมาเอา งานทดลองของข้าไปใช่ไหม เฮ้อ โอ้โหมันแกว่งอ้อมทิศทางเลยเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ งง งงเลยสามนาทีผ่าน โหแสดงว่า ปาร์ตี้ชุดนี้เขามาเพื่อสิ่งนี้จริงๆฮะ เพื่อทำเวลานั่นเองนะ โหอะไรวะ อะไรวะ ก็ดีครับผ่านง่ายครับผม อาศัยก่อเข้าไปครับผม นี่ฮะข้อดีครับผมเกมนี้นะฮะ auto matching นะครับ ว้า มันดีจริงๆเลยฮะ